ช่อง bangpoo_Vintage ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยผม สำหรับ EP นี้ทางช่องก็จะมาเปิดสั่งจองเหรียญรุ่นเจริญพรบน หรือเจริญพรขอบ หลวงปู่ฝั้น ปสาโท วาระสร้างโดมหลังคาวัดศรีธรรมรัตน์หรือวัดหน้าผาจังหวัดเพชรบูรณ์ ทางผมก็จะมีมาให้พี่ได้สั่งจองกันหนึ่งลังลุ้นนะผมณปัจจุบันทางวัดศรีธรรมรัตน์หรือวัดหน้าผา ยังไม่มีโดม เพื่อที่จะรองรับ ญาติโยมนะผม ดังนั้น ในครั้งนี้จึงได้จัดสร้างเหรียญรุ่นเจริญพรบน หรือเจริญพรขอบบน ขึ้นเพื่อ จัดสร้างโดมหลังคาวัดศรีธรรมรัตน์นะผม สำหรับเหรียญรุ่น เจริญพรบนหรือเจริญพรขอบบน ก็จะทำการพุทธาภิเษกขึ้นในวันที่ 28 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะผม วัตถุประสงค์ก็ตามที่ผมแจ้งไปนะพี่นะ เพื่อสร้างโดมหลังคาวัดศรีธรรมรัตน์หรือวัดหน้าผา จังหวัดเพชรบูรณ์นะผม จำนวนการจัดสร้างเหรียญรุ่นเจริญพรบน หรือเจริญพรขอบบนก็ จัดสร้างจำนวนน้อยมากครับผม จัดสร้างเพียง59ลังเท่านั้นนะครับผม ก็จะมีให้พี่ได้ลุ้นกัน ด้านหน้า3พิมพ์ ด้านหลัง3พิมพ์นะผม ในลังลุ้นก็จะการันตี 1 เนื้อเงินหน้ากากทองคำ1เหรียญ 2 เนื้อเงินสังฆาติ ทองคำ1เหรียญ 3 เนื้อเงินลงยา ลุ้นเซอร์ไพรส์1เหรียญ 4 เนื้อนวะ ลุ้นเซอร์ไพรส์ 7-8 เหรียญนะพี่นะ 5 เซอร์ไพรส์หน้ากากทองคำเต็มแผ่น 6 งานเลี่ยมกรอบทองอิตาลีฝังเพชร 7 งานเลี่ยมกรอบชุบน้ำทองคำแท้ 8 ในรังเลี่ยมกรอบจำนวน30 องค์ 9 งานเพ้นพิเศษต่างๆงานฝังเพชร ฝังพลอยงานชุบงานลงยางานหล่อและงานอุดมวลสารต่างๆจัดเต็มระบบนะพี่นะสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะผม ดังนั้นใน EP นี้ถ้าหากพี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะสั่งจองก็ ผมเปิดให้พี่ได้บูชาสั่งจองลุ้นกันเพียง ลุ้นละ350จัดส่งฟรีนะผม บูชา3ลุ้น 1,000 จัดส่งฟรีนะผม สำหรับเหรียญรุ่นนี้เหรียญรุ่นเจริญพรบน หรือเจริญพรขอบบนหลวงปู่ฝั้นก็ ด้านหน้าก็จะมีอยู่3พิมพ์นะพี่นะก็จะมีขอบเจริญพร ขอบปสาโทและก็ พิมพ์หลวงปู่เดิมนะผม ด้านหลังก็จะเป็นพิมพ์ หลังยัน5หลังยันนโมพุทธายะ และก็หลังเครื่องอัฐบริขารนะผม ด้านหน้าจะมีอยู่3พิมพ์นะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะ ก็จะมีเซอร์ไพรส์เข้ามาก็น่าจะเป็น พิมพ์หลวงพ่อเดิม ผมเขียงพิมพ์ครึ่งองค์นะผม ด้านหน้า3พิมพ์ด้านหลัง3พิมพ์ ก็มีให้พี่ได้ลุ้นกันเยอะแยะมากมายตามที่ผมได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผม สำหรับเหรียญเจริญพรบนก็จะพุทธาภิเษกในวันที่ 28 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะพี่นะ แล้วก็ทางศูนย์จองเขาจะเริ่มจัดส่ง วัตถุมงคลมาให้ผมคาดการณ์ว่า ผมจะได้จัดส่ง พัสดุให้พี่ก็ ไม่น่าเกินวันที่ 2 พฤศจิกายนนะผมก็น่าจะได้จะส่งให้พี่ครบทุกคนนะสำหรับท่านที่จองนะผม สำหรับเหรียญ รุ่นเจริญพรหรือเจริญพรขอบบนหลวงปู่ฝั้นปสาโท ผมเปิดให้พี่ได้สั่งจองลุ้นกันเพียงลุ้นละ 350 จัดส่งฟรีนะผม บูชา3ลุ้น 1,000 จัดส่งฟรีนะผมก็ให้พี่ได้ลุ้นกันเยอะแยะมากมายผม สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะสั่งจอง เหรียญรุ่น เจริญพรบน หรือเจริญพรขอบบนหลวงปู่ฝั้นปสาโทก็ สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิป ได้เลยนะผมเหรียญรุ่นนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่ สวยงามมากนะผม